ผมเป็นคนดอยช้างอำเภอแม่สรวย
แล้ว
ครับทำกาแฟอยู่ละ
เรา เปิดทำมากี่ปีแล้ว
เราซื้อขายกาแฟซื้อขายกาแฟมาได้ก็ประมาณเจ็ดแปดปีแล้ว
เราซื้อขายกับคนนี้มาโดยตลอดหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งมารู้จัก
อ่ากำลังเพิ่งมาปีนี้ปีแรกครับ ที่จะโดนก็น่าจะประมาณ สามสักสี่ครั้ง ครับประมาณสี่ครั้ง
แต่ไม่เคยมีปัญหา
ก็ไม่เคยมีปัญหา สองสามครั้งแรกก็มันเงินหลักหมื่นนะนะมันไม่เยอะครับแต่รอบสุดท้ายเงินหลักแสน พอดีไอ้บุคคลคนนี้เนาะพอดีติดต่อผมมาทางเฟซ ซึ่งอ่าทาง ทางแกบอกว่ารู้จักกับ สจคนหนึ่งอ่าซึ่งสนิทกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทักมาทางผมอ่าด้วยความมั่น ไว้เนื้อเชื่อใจเอ๊ะ รู้จักสจก็น่าจะพอไว้ใจกันได้ก็เลย ทำมาค้าไอ้ค้าขายกันสักรอบหนึ่งพอดี พอไปถึงอ่ะสามีแกเนี่ยเป็นรุ่นน้องเกษตรผมสองปี อ่าเราก็ยิ่งไว้ใจใหญ่เลย ครับก็เลยซื้อขายกาแฟกันได้สามสี่ห้ารอบ ก็ไม่มีปัญหา ก็มีปัญหา รอบสุดท้ายที่ไปที่จังหวัดเลยซึ่งไปซื้อกาแฟโรบัสต้า ครับตอนแรกตั้งไว้จะตั้งจะซื้ออยู่ประมาณห้าตัน พอดีไปถึงแล้ววันแรกที่ชาวบ้านมาขายก็ขายประมาณ สองพันแปดร้อย ตันให้ สองพันแปดร้อย กว่ากิโล ครับผมก็ซื้อชุดนั้นกลับมา แล้วก็ คันของแกอีกคันหนึ่งที่อยู่ที่เลย ให้อีกอีกวันรุ่งขึ้นให้ซื้อให้ขนของกลับมาซื้อของกลับมาอย่างเงี้ย พอดีแกอีกวันหนึ่งผมโอนตังไปให้แกก็ เอ่อไม่ซื้อของให้ บ่ายเบียง นู่นบ่ายเบียงนี่บ่ายเบียงไปประมาณสี่วันผมเลย อ่าเข้าแจ้งความ ครับ ที่โรงพัก
ตอนนั้นเราเราหมดเงินไปเท่าไหร่ครับ
อ่าเงินเงินที่ก้อนจังหวัดเลยเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นบาท แล้วก็เงินก้อนที่ก่อนที่ไปจากจากจังหวัดเลยอ่ะเงินชุดแรกอีกสี่หมื่น
อันอันนั้นเป็นเงินค่าอะไรครับ
เป็นเงิน
เขายืม
เป็นเงินค่ากาแฟเหมือนกัน
เขายืมไปเหรอ
อ่าเงินค่ากาแฟ กาแฟมันมีค่าเชอรี่ เชอกาแฟเชอรี่เนี่ยค้างผมอ่าค้างผมสี่หมื่น ครับ
ครับ
ค้างผมสี่หมื่นไม่ได้ส่งแล้วก็กาแฟ อ่า ตัวโลโรบัสต้าที่จังหวัดเลยซึ่งเป็นกาแฟสารอีก ครับ
อืมรวมแล้ว
รวมยอดก็ ทั้งหมดก็หนึ่งแสนหกหมื่นบาท
อันนี้เหตุเกิดนานหรือยังครับ
เกิดวันที่หนึ่งมกราคมหกหกนี่เลย
หนึ่งมกราคมหกหก
ครับ
แล้วความคืบหน้าทางคดีเราเราหลังจาก
ความคืบหน้าคดีก็มีออกหมายเรียกไปสามรอบไม่มาออกหมายจับไป พอดีหมายจับเนี่ย พอจับมาได้ปุ๊บก็ถึงชั้นอัยการแล้วก็สำนวนมันไม่รัดกุมก็อัยการส่งมาให้ทาง อ่าเจ้าหน้าที่เขียนสำนวนใหม่ พอดีเขียนสำนวนใหม่แล้วส่งเนี่ยส่งไม่ทัน อ่าตอนนี้จากที่ติดกำไล อี เอ็ม ก็ อ่าหลุดไปละ แล้วก็ตอนนี้ก็ออกหมายเรียกใหม่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะออกหมายเรียกใหม่ เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหา ครับ
อันนี้ที่ที่เราคุยกับคุยกับ
อ่าอันนี้
คุยกับคนที่มาหลอกเรา
อ่าครับ
อันนี้เป็นเป็น อันนี้ที่เราโอนเข้าไปเหรออันนี้ยอด
ครับ
อันนี้ขอดู
อ่า หลายยอด อันนี้ยอดหกหมื่น ครับ แล้วก็มีแสนเจ็ด
อันนี้คือคือรอบก่อนหน้าเลยใช่ไหมครับ
ครับ มันมีหลายรอบครับ
แล้วรอบหลังสุดที่ว่าเราเราโดน
อ่า แสน แสน
แสนหก
อ่า แสนหกคือมันรวมหลาย หลายยอดเนาะ มัน มันรวมกันหลายยอด
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ว่าโอนครั้งเดียว
ครับ ไม่ได้โอนครั้งเดียวครับ ก็มีสองรอบที่โดน ออกจากหมดเลย
อันนี้คือรอบที่เราไปไปจังหวัดเลยนะ
ครับ
อันนี้เราไปวันที่เท่าไหร่นะ
ไปวันที่หนึ่งครับ
หนึ่งมกรานี่เลยนะ
หนึ่งมกราครับ
แล้วเรากลับมาก่อน
อ่า วันที่สองผมกลับมา ครับ แล้วก็วันที่สามอ่ะ แกก็ต้องขนของกลับมาให้ผม เพราะผมโอนเงินไปละ
โอนโอนวันที่วันที่เท่าไหร่โอนวันที่สองครับ
อ่า โอนวันที่สาม
โอนวันที่สาม
ครับ
แล้วแกก็ต้องขนของกลับมาให้เราวันที่สาม
ต้องขนของกลับมาให้ให้ ให้ผมวันที่ วัน วันที่สาม
ออกจากเลยวันที่สาม
ออกจากเลยวันที่สาม
แต่สรุปว่าแกไม่ได้
โอ้ ครับ
เกี่ยวกับคดีฉ้อโกงครับ
รายละเอียด
คือจริงๆรายละเอียดคือจริงๆผมก็ได้รับร้องเรียนมาจากจากกลุ่มคนที่ที่ประกอบการหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟนะครับ ทั้งเป็นเกษตรกรเองรวมถึงคนรับซื้อกาแฟและรวมรวมกาแฟมาให้เขา ซึ่งลักษณะการทำของเขาคือสร้างความสนิทสนมเชื่อใจ แล้วก็ พยายามพูดจาหว่านล้อมให้กับ กลุ่มคนที่ประกอบการทำกาแฟครับ เอาของให้เขา บางคนโดนหลายล้าน บางคนโดนหลายแสน ซึ่ง จริงๆแล้วอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่น่าสงสารครับ ปีหนึ่งผลผลิตทางการเกษตร ผลผลิตกาแฟเขาได้แค่ปีละครั้ง แต่บุคคลคนนี้กลับใช้ความเชื่อใจในการหลอกเอาของ คนบางคนได้ส่วนต่างกาแฟจากกำไรส่วนต่างแค่ห้าบาท เพื่อเอาของจากญาติพี่น้องจากคนรู้จัก จากมิตรสหายเอาเอาของมาให้เขา แต่กลับโดนเชิดของ โดยตอนแรกก็สัญญากับเหยื่อว่าอีกอาทิตย์หนึ่งจะให้ หรือวันสองวันจะให้ แต่สุดท้ายก็คือแค่คำพูดของเขาครับ ที่พูดออกมา และเมื่อตามไปตามมา เมื่อเมื่อรู้ตัวว่าโดนโกงแล้วปรับหลายๆคนกลับไปลงบันทึกประจำวันไว้ครับ ไม่ได้แจ้งความ แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ไม่ได้ดำเนินการต่อ จริงๆตัวเนี้ยครับ ผมอยากให้เป็นเคสอุทาหรณ์ครับ กับกับบุคคลที่ผมได้กล่าว หลายๆคนจริงๆผมมองว่าในเชียงเฉพาะเชียงรายผู้เสียหายก็น่าจะเป็นเป็นหลักร้อย รวมถึงในหลายจังหวัดครับ ผมมองว่าทั้งเพชรบูรณ์จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่รวมถึงจังหวัดอื่นๆที่ผมไม่ได้กล่าวนะครับ ที่เขาเข้าไปทั้งซื้อกาแฟรวมถึงซื้อสินค้าทางการเกษตรตัวอื่น ก็โดนฉ้อโกงเช่นกัน มารวมตัวกันครับ มาขอเรียกร้องความเป็นธรรม มาเรียกสิ่งที่ตัวเองคิดว่าจะได้คืน ไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยรอ รออย่างอย่างอย่างไม่มีความหวัง ตอนนี้มีหลายๆคนครับที่เริ่มออกมาสู้ เมื่อออกมาสู้มาเรียกร้อง คนกลุ่มนั้นจะได้เงินคืนครับ เมื่อเราทำให้เขารู้หรือเขาคิดว่าเขาจวนตัวละ ยังไงเขาต้องเข้าคุก เขามีตังค์มาจ่าย ในมุมผมผมมองว่าไม่ใช่เขาไม่มีตังค์แต่เขาเลือกที่จะจ่ายเฉพาะคนบางคน คนร้อยคนน่ะ ถ้าฟ้องแค่ห้าคนครับ เขายอมจ่ายแค่ห้าคน แต่คนเก้าสิบห้าคนกลับไม่ฟ้องร้องเขา อันนี้คือผลกำไรของเขาที่เขามอง
ตอนนี้ความเสียหายเนี่ยเป็นถ้าตีเป็นยอดเงินเนี่ยสักประมาณว่า
ในมุมผมจากที่ฟังจากผู้เสียหายหลายๆที่แล้วผมมองว่าค่าเสียหายไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ ล้าน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรื่องยอดเดี๋ยวผมขอรวบรวมอีกทีนะครับ รวมถึงตัวตัวเลขของผู้เสียหายด้วย รวมถึงตัวยอดของของของไอการฉ้อโกงด้วย ซึ่งถ้ารวมไปรวมมาผมมองว่าแทบทุกดอยในเชียงรายครับ โดนบุคคลคนนี้โกงหมด รวมถึงนักการเมืองในเชียงรายด้วยหลายๆคนที่เขาแจ้งผมมา เขาใช้ความเชื่อใจรวมถึงใช้คนที่น่านับถือของคนในชุมชนอะไปหลอกเอาของของเขามา อืม ยังไงตัวนี้ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมขอรวบรวมรวบรวมผู้เสียหาย แล้วจะยังไงก็เดี๋ยวจะนัดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมามารับเรื่องต่อไปว่าเราจะมีทางออกให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ทำการเกษตร รวมถึงผู้ประกอบการกาแฟยังไงทำยังไงให้เขาสามารถสู้คดีและสู้ต่อได้ เพราะบางคนเขาเขาพูดกับผมตรงๆครับว่าเขาไม่มีตังค์ในการจ้างทนายความ เขาไม่รู้กฎหมายและเขาไม่รู้จะสู้คดียังไง
ก็ก็เลยเป็นช่องโหว่ให้
ใช่เขารู้กฎหมายครับ
มิจฉาชีพ
บุคคลคนนี้เขารู้กฎหมาย เขารู้ช่องทาง เมื่อเขารู้กฎหมายและเขารู้ช่องทาง มันทำให้เขาเอาช่องทางตัวเนี้ย ไปเอารัดเอาเปรียบชาวบ้าน เมื่อเขาใช้ช่องทางเนี้ย ไปเอารัดเอาเปรียบชาวบ้าน แล้วชาวบ้านตามดำจะใช้อะไรสู้กับเขา กลไกหนึ่งในในในมุมมองของผมคือการรวมตัวกันยื่นฟ้อง เพื่อคืนความเป็นธรรมให้ทุกคนครับ